หนุ่มโป๊ปเจอดราม่าหนักโดนแคปหลังจาก ดี เอ็ม ทักหาสาวที่อายุไม่บรรลุนิติภาวะค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับหนุ่มโสดคนนี้นะคะ ก็มีประเด็นดราม่าออกมาบ้างเป็นบางครั้งบางคราเลยค่ะ ล่าสุดตกเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วเมื่อผู้ใช้ทวิตรายหนึ่งนะคะ ชีเนี่ยยังไม่เลิกนิสัยนี้อีกหรอ พอฉันไม่ตอบก็บล็อกจนเกิดเป็นประเด็นสำหรับเรื่องราวนี้ผ่านทางโซเชียลเลย เรื่องดังกล่าวซึ่งคนที่โป๊ปทักไปหาอย่างไม่บรรลุนิติภาวะ ก็มีทั้งคนที่บอกว่าโป๊ปอาจจะไม่รู้จริงๆว่าสาวคนนั้นอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี แต่พอรู้ว่าน้องเนี่ยยังเด็กก็เลยรีบบล็อกไป บางคนก็บอกว่าโป๊ปเนี่ยยังโสด เอาจริง เขาก็โสด เขาคงส่งสติกเกอร์จีบสาว สาวไม่เล่นด้วย เขาก็บล็อกก็ไม่ได้ดูแปลกอะไรนะ และแค่สติกเกอร์ยกนิ้วโป้งตัวเดียวก็ยังไม่ได้สื่ออะไรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ